สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ณาจะมาเล่าเรื่อง ลุงจันเจอผีค่ะ สมัยก่อน ที่ณาเป็นเด็กณารู้จักกับลุงจันค่ะ แต่ปัจจุบันลุงจันได้เสียชีวิตแล้วนะคะ สมัยนั้นลุงจัน มีอาชีพทำไร่ค่ะ ทำไร่ข้าวโพด บางครั้งก็ปลูกมันค่ะ ปลูกมันสำปะหลัง ลุงจันเคยเล่าเรื่องผีให้ฟังค่ะ เพราะมีอยู่วันหนึ่งที่ลุงจันนอน เป็นเวลาค่ำคืนค่ะ ประมาณสัก4 ทุ่ม ลุงจันบอกว่าก็ดับตะเกียงนอนแล้วค่ะ แต่ลุงจันน่ะ ได้ยินเสียงเหมือนใครเดินใต้ถุนบ้านค่ะ ใจลุงจันก็ไม่ได้คิดว่าเป็นผีนะคะ ลุงจันคิดว่า จะเป็นโจรผู้ร้าย มาขโมยของอะไรหรือเปล่าค่ะ ลุงจันก็เลย ได้ไป ดูที่ร่องค่ะ บ้านลุงจัน จะเป็นบ้านไม้และยกสูง ก็จะมีร่อง ที่มองผ่านลงไปได้ค่ะ ลุงจันก็เห็น คนเดินค่ะ อยู่ใต้ถุนบ้าน คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายค่ะ ลุงจันมองเห็นได้ชัด ว่าเป็นคนเดินอยู่ใต้ถุนบ้าน คนที่เดินอยู่ใต้ถุนบ้านก็เดินไปเดินมาอ้อมบ้านเลยนะคะ ลุงจันเล่าให้ฟังว่าเดินไปเดินมาอ้อมบ้าน แล้วลุงจันก็พยายามที่จะดูว่า อยากเห็นหน้าของคนที่เดินค่ะ ลุงจันก็พยายามมอง มองเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นหน้าค่ะ คนที่เดินนะ เดินไปยังไงก็เห็นแต่ข้างหลังค่ะ ลุงจันก็พยายามดูว่า เอ๊ะ หน้าคนที่เดินอยู่ตรงไหนนะ ทำไมไม่เห็นหน้าเลย ด้วยความสงสัยมากๆค่ะ ลุงจันก็เลยเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของห้องค่ะ เพื่อไปดูให้ชัดๆว่าเวลาเขาเดินมาถึงจุดนี้แล้ว จะต้องเห็นหน้า แต่ลุงจัน มองไปอีกครั้งหนึ่ง ที่ร่อง ไม่เห็นหน้าค่ะ เดินยังไงก็เห็นแต่ด้านหลังอย่างเดียว ไม่มีด้านหน้า ลุงจันเลยคิดว่าแปลก ลุงจันดูอีกครั้งหนึ่งก็ยังเห็นเดินอยู่เหมือนเดิมค่ะ เดินอ้อมบ้านไปเลย ลุงจันก็เลยเดินไปที่บันได ไต่ลงมาข้างล่าง พอลุงจันไต่ลงมาข้างล่างก็ต้องขนลุกค่ะ เพราะเงาดำๆนั้น ก็หยุดชะงัก ลุงจันมองดูด้านหน้าด้านหลัง ก็เป็นแค่ด้านหลังค่ะ ไม่มีหน้าค่ะ ลุงจันเลยขนลุกมาก ลุงจันก็คิดว่า ไม่ใช่โจร แต่อาจจะเป็นผี พอลุงจันเห็นอย่างนั้นแล้ว ลุงจันก็ก้าวขาขึ้นมาบนบ้านค่ะ ไม่เดินลงไปต่อ ด้วยความตกใจ ก็เลยมองไปอีกครั้งหนึ่ง ร่างนั้นค่อยจางไปทีละนิดค่ะ แล้วลุงจันก็ไม่เห็นร่างนั้นอีกเลย ลุงจัน ขึ้นมาบนบ้านก็ใจสั่น ลุงจันว่าลุงจัน ใจเต้นแรง ด้วยความกลัว เพราะไม่คาดว่าจะเป็นผีค่ะ นึกว่าจะเป็นผู้ร้าย โจรมาขโมยของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ตกใจ แต่ก็ข่มใจเอาไว้ เมื่อถึงตอนเช้า เลยมาเล่าให้ พี่ๆฟังค่ะ พี่ของณานะคะ นางซึ่งเป็นเด็กก็ได้ยินด้วยที่ลุงจันเล่า ลุงจันบอกว่าไม่เคยได้เห็นมาก่อนแบบนี้ วันนั้น ลุงจันบอกว่าเพิ่งจะ เห็นเป็นครั้งแรก เลยวันพระลุงจันไปทำบุญให้ค่ะ ที่วัด แต่ก็ไม่ทราบนะคะว่าลุงจันเห็นอีกหรือเปล่า เพราะว่าลุงจันก็เล่าแค่ครั้งเดียว นะคะ ก็จำเรื่องที่ลุงจันเล่า เอามาเล่าให้ฟังอีกต่อนึงค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องสมัยแต่ก่อนค่ะ ตั้งแต่สมัยลุงจันยังมีชีวิตอยู่ เรื่องของลุงจันเจอผีก็ได้จบ เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าณามีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง ก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ